สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรา Queen Tube
QueenTube เย่วันนี้นะคะเราสองคนนะคะมามี้แอนแล้วก็น้องควีนนะคะ
น้องควีนคิว
เรานะคะมีของเล่นสองอย่างนะคะที่กำลังฮิตพอๆกันเลยตอนนี้นะคะ แยกไม่ออกเลยว่าอันไหนมันจะฮิตมากกว่ากันนะคะ ระหว่างของสองอย่างนี้มีอะไรบ้าง
สปินเนอร์กับสกุชชี
ใช่ค่ะ
่
ใครชอบ spinner นะคะ ใครอยู่ทีม spinner ใครอยู่ทีม้
โอ
สกูชชี่นะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ คอมเมนต์มาบอก โอ้ย คอมเมนต์มาบอกมามีด้วยนะคะ ว่าอยู่ทีมไหนกันนะคะ spinner กับสกูชชี่นะคะ
สปินเนอร์ สปินเนอร์สปินเนอร์
น้องควีนชอบอะไร
สปินเนอร์สปิน
น้องควีนชอบอะไร
สปินเนอร์
น้องควีนนะคะก็ชอบสปินเนอร์มากกว่านะคะส่วนใครที่ชอบสกูชชี่นะคะ
สปินเนอร์ สปินเนอร์ สปินเนอร์
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่ามามี่หนูอยู่ทีมสกูชชี่ค่ะมามี่ผมอยู่ทีมสปินเนอร์ครับ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge ที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะ
สกุชชี่ vs spinner
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า น้องควีนกับมามีนะคะ ใครจะได้สกูชี่มากกว่ากัน ใครจะได้สปินเนอร์มากกว่ากันนะคะ
Let's start it now.
ใช่ค่ะ เริ่มเลยในก่อนที่จะไปเริ่ม challenge นะคะ น้องๆที่ดูอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กด subscribe ให้ช่อง Queen Tube นะคะ น้องๆมีเวลา ห้าวินาที
วินาที
โอเค
แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะไปปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มกระดิ่งค่ะ จากนั้นก็บอกว่าโอเค
พร้อมนะคะ อ่า
ห้า สี่
นะ
สาม
สองหนึ่งเย้หมดเวลา
สอง
ทันใช่ไหมคะ ทันกันแน่เลยหมามีขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค วิดีโอนี้นะคะหมามีกับน้องควีนนะคะ เรานำของเล่นที่เด็กๆชอบกันมาเล่นกันให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหมามีขอสามไล
ไม่
ค์เยอะไปเหรอ
หนึ่ง
อ๋อหนึ่ง <laughs> นี่ก็น้อยไป ขอคนละหนึ่งไลค์ดีไหม
คนละหนึ่งเลยสองไปเลยค่ะ
โอ้ยถ้ากดไลค์ก็เป็น dislike ไลค์ dislike สิ ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ให้แบบนี้แล้วก็น้องควีนด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะทำเพื่อน้องๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยหนึ่งสองสามเย
เย้
้
มา ควีนชอบ spinner ใช่ไหมควีนต้องจับ spinner ให้ได้ โอเค น้องควีน น้องควีนอยู่ทีม spinner นะคะ เพราะฉะนั้นแบบมีอยู่ทีมสกูชี่เดี๋ยวมาดูกัน
เรามีแบ่งครึ่งค่ะ นี่ค่ะ Rock paper scissors shoot
Rock paper scissors shoes
เย้
เอาหาเลือก spinner ให้ถูกสิ
อันนี้
โอเค เปิดพร้อมกัน เดี๋ยวมาดูนะของน้องควีนจะเป็น spinner หรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
เย้
ควีนได้ spinner ตามที่เขาชอบนะคะ
โอ้ my god โอ้
ส่วนของมามีนะคะเป็น
สกุชชี่โดนัทโอ้ย
โอ้ยมี sprinkle ด้วย
อ่ะมากินกัน
sprinkle หลุดร่วงแล้ว ลองบีบนะคะ slow ใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังได้อยู่
ใช่
อุ้ยสปริงโก้
sprinkle ว้าวว้าว โอเครอบต่อไปกันเลยค่ะ
เย้
เย้ มา Rock paper scissors shoot เย้ มามีเลือกอันนี้
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
สอ งสาม เย้
เออ นี่นะคะของหมามีเป็น spinner มีไฟด้วยนี่คิตตี้นะคะ นี่นะคะ spinner ที่หมามีจับมาได้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะทั้ง spinner แล้วก็สกุชชี่นะคะ เรามีขายแล้วนะคะในเพจเพจอะไรคะ
ควีนทูปช็อปค่ะ
ใช่ เดี๋ยวมามีจะใส่ลิงก์ที่จะไปพาน้องๆไปที่เพจ Queen Tube Shop ไว้ให้ใต้ description นะคะ
เย
เย้
้
มา Rock paper scissors shoot
Rock เอานี้ดีกว่าค่ะ
อ้าวหนึ
หน่ึ่
งสอง
งสองสาม
เย้ มามีได้ spinner นะคะ นี่ส่วนของน้องควีนหันไปทางโน้น
สกุชิ สกุชิ
นี่ของน้องควีนเป็นสกุชชี่นะคะ waffle cutie waffle นะคะ ของพี่ฟิล์มน้องฟิลนะคะ Happy Channel หอมด้วยใช่ไหม
หอม
ใครมีกันแล้วยังคะคอลเลกชันนี้ spinner เห็นไหมอ่ะ ง่ายกว่า
เย้
เย้
โอเค
หัวเราะเจ้าเล่ห์เอาตอนนี้นะคะ คนที่ได้ชอบสกุชชี่นะคะ ได้สกุชชี่แค่อันเดียว คนที่ชอบ spinner นะคะ ได้สกุชชี่ไปสองชิ้นละ ไม่แฟร์มา Rock paper scissors shoot เย้
Rock paper scissors shoot
เอาอันนี้
เอาก็ได้อ๋อ
มาหนึ่ง
สอ
สองสาม
งสาม
เย้ มามีได้ spinner อีกแล้วนี่นะคะ สกุชชี่ของมามีอยู่กับน้องควีน
สลับกันเนาะ
เอาควีนก็ spin สกุชชี่ดิ
เอา spin spin spin
เย้ รอบที่เท่าไหร่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ รอบที่ห้านะคะ แต่ละคนได้ไม่ใช่ไม่ได้ได้เอาไม่ได้อย่างที่เต็งชอบกันทั้งนั้นเลยมามีได้สกุชชี่มาสามแล้วน้องควีนได้ เฮ้ยมามีได้สปินเนอร์มาสามส่วนน้องควีนนะคะ ได้สกุชชี่มาสามได้ที่เต็งอยากได้แค่คนละหนึ่งอย่างเองเนาะ นะ เดี๋ยวน้องๆนะคะพอเล่นจบแล้วนะคะต้องดูให้จบนะแล้วช่วยมามีกับน้องควีนโหวตด้วยนะคะ ว่าชอบคอลเลกชันของมามีแอนหรือว่าของน้องควีนมากกว่ากันนะคะโอเคไหม
โอเค Rock, paper, scissors, shoes. Rock, paper, scissors, shoes. Rock, paper, scissors, shoes.
Yeah. อันไหน
อันนี้
อันนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม เย้
ดีใจด้วยว่ะ ของมามีนะคะ
เย้ อันแรกของน้องควีน
ได้สกุชชี่ค่ะ เป็น
spinner
เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรแก้วมังกรค่ะ Dragon Fruit นะคะ Dragon Fruit
Spinner
นี่
ล้อเหมือนกับล้อมอเตอร์ไซค์อะเนี่ย
เย้ เอามา
Rock, paper, scissors, shoes.
เย้มีเลือกอันนี้
หนึ่งสองสาม
แต่ทำไมเวลาที่หมามีได้สกุชชี่นะ ไม่เคยได้ของแท้เลย ของน้องควีนนะได้ของแท้คนเดียว นี่สกุชชี่ที่น้องควีนได้นะ
สปินเนอร์
เออ spinner ที่น้องควีนได้มามา spin ดูสิคะ มันมีลูกปืนอยู่ด้วยนะ นี่เขาเรียกว่าลูกปืน มันก็เลยแบบไอ้กลมๆเนี่ย มันก็เลยเสียงดังเห็นไหม
เย้
เอามาเลย
Rock, paper, scissors, shoes. เย้
เลือก
นี่ หนึ่งสองสามเย้
มามี ได้ขนมปังสกุชชี่นะแบบ slow มา
อู้ น้องควีนได้
ก
spinner squishy โอ้ยใช่
ไม่ใช่ เป็น spinner เราจะเป็น spinner สกุชชี่ได้ไง เป็นขนมปังนะคะ
เดี๋ยวน้องควีนหมุนดูดีกว่า
หอมมาก
นี่พอหมุนแล้วมันตรงนี้มันใส พอหมายดูดิ อันนี้จริงๆนี้มันมันดำพอพอหมุนแล้วมันใส
ใส่ยังไงอะควีน
เนี่ยตรงนี้มันใส
อืม นี่นะคะ ขนมปังมาทาบหน้าอืม
ขาบีบหน่อย
ขนมปัง
ครับ
นม
หนึ่งใส่วิปปิ้งครีมเข้าไปแล้วก็
ซึ่งอันนี้นะคะหม่ามีก็ได้มาจากร้าน
เซ
เซ
ยาช็อป
ย่าช็อป
เย้
เย้ มา
Rock, paper, scissors, shoes. Go!
นับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม อ้า
อันนี้ถ้าใครนะคะ ใครนะคะ ใครที่ชอบนะคะสกุตตี้ไม่ใช่ สปินเนอร์สีรุ้งหรือว่ากาแล็กซี่นะคะ ซื้อได้ที่
ควีนทูปช็อป
ใช่แล้วค่ะ ชิ้นละสามร้อยเก้าสิบบาทเองนี่นะคะ
ลดให้หน่อยได้ไหม
โอ้ย
จะซื้อ
ของน้องควีนห้าพัน
อ่ะ ไป
เอามา นี่นะคะ เดี๋ยวหมามิจะ spin ให้ดูนะคะ นี่สวยไหม
สวยอะลองดูกับไฟดีคะ เอาเข้าไปใกล้ๆไฟหน่อย
ใกล้แล้วเรา นี่นะคะ
นี่ค่ะ
ได้กันคนละสี่อย่างเท่ากันนะคะ แฟร์ๆเสมอกันเนาะน้องควีนเนาะหมามีก็ได้สกุชชี่สี่อย่าง แล้วก็ได้สปินเนอร์สี่อย่าง
น้องคุยก็ได้สกุชชี่สี่อย่าง น้องคุยน้องคุยก็ได้สปินเนอร์สี่อย่าง
ใช่สี่ชิ้นอย่างละสี่ชิ้น เย้เสมอกันเย้โอเค
เห็นไหมของลูกชนะโอ้เย่
ชนะได้ไงเสมอกันก็
ไม่ลูกหมุนได้เลยนานกว่า
อ๋อ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้มามีกับน้องวีนะคะทำอะไรอีกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเสนอแนะความคิดเห็นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Bye bye. Stay cool and be a queen. Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ